เฮยู nuklengton มีไผพร้อมนัวแน่ยกมือขึ้นมื้อนี้
มือ
nuklengton จะพามาเข้าครัวเฮ็ดข้าวปุ้นซาวนัวๆให้ทุกคนเบิ่ง
พร้อม
ตัวช่วยเพิ่มความนัวยิ่งขึ้นต้องนี้เลยแป้งนัวกาถ้วยแดงอายิโนโมโตะล่าสุดเพิ่นเปลี่ยนซองใหม่แต่ยังแซ่บคือเก่ามาพร้อมกับน้องอายีแพนด้าหมู่ฮักความแซ่บด้านมุมขวาเทิงซอง
ล่า มา ด้าน น่า
ฮักสุดๆไปเลยนี่แหละคือพระเอกที่จะมาช่วยให้อาหารมื้อนี้แซ่บนัวขึ้นบ่เว้าหลายใหญ่ห่างมาเริ่มเฮ็ดกันเลยทุกคนแรกมันให้ต้มน้ำและใส่น้ำปลาแดกลงไปน้ำตาลปี๊บลงไปต้มให้ละลายแหละความนัวด้วยแป้งนัวกาถ้วยแดงจะเป็นซองใหม่แต่แซ่บคือเก่านัวทุกจานถูกใจทุกเจ
นี่ เริ่มแรก ใส่ เพิ่ม ถึง เม็ด
น้อยนัวไวมั่นใจปลอดภัยเพิ่นผลิตจากมันต้นแท้ๆและอย่าลืมใส่ข้าวคั่วเพื่อเพิ่มความหอมเด้อบ่ได้เลยคือมักนาวก็ซาวทุกอย่างให้เข้ากันใส่จานแล้วก็เป็นตาแซ่บตานัวสุดๆไปเลยเอามาละเปรี้ยวปากไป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 ซีมเบิ่งเอาเด้อทุกคนเอ้ยความเป็นตาแซ่บน่ะ
เพราะว่า และ ขาด แล้ว จัด เว้า หลับ แค่ใส่แป้งนัวกาถ้วยแดงก็ได้ความนัวแบบมือโปรทุกจาน
แซ่บแหงหยุดกินบ่ได้เลย
อยาก
นัวแบบนี้ต้องไปตำด่วน
หา
ได้ที่ห้านค้าทั่วไปใกล้บ้านทานเลยเด้อ